หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปสัมภาษณ์น้องๆ ว่าจะมีการปฏิเสธยังไง เมื่อมีคนชักชวนให้น้องๆไปดูดบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
ถ้างั้นเราไปกันเลย
ขออนุญาตค่ะน้องๆ พี่มีอะไรจะถาม พี่อยากรู้ว่าน้องๆจะมีวิธีการปฏิเสธยังไง เมื่อมีคนมาชวนน้องๆไปดูดบุหรี่ไฟฟ้าคะ
สำหรับหนูวิ่งหนีค่ะ ไม่มีอะไรทำวิ่งไปเลย
วิ่งหนีวิ่งหนียังไงคะ
วิ่งแบบนี้ค่ะ
วิ่งไปแล้ว โอเค ขออนุญาตน้องๆค่ะ พี่มีคำถาม เราจะปฏิเสธ เราจะมีวิธีการปฏิเสธยังไง เมื่อมีคนมาชวนน้องๆไปดูดบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
ก็จะบอกเขาว่ามันไม่ดีค่ะ มันเสียสุขภาพทำให้สุขภาพไม่ดี แล้วก็เปลืองตังค์ด้วย เสียเวลาในการทำอะไรหลายๆอย่างค่ะ
ว่า บุหรี่ไฟฟ้ามีราคาแพงด้วยค่ะ
อ๋อ นี่คือความคิดของน้องๆนะคะ มีไหมคะ
ก็ทำลายปอด
อ๋อ มันทำลายปอดนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพื่อนมีวิธียังไงครับในการปฏิเสธเมื่อมีคนมาชักชวนให้สูบบุหรี่ไฟฟ้าครับ
อย่าทำแบบนี้เลย แบบนี้เลยเพื่อนไปเล่นกีฬากันดีกว่าเพื่อน
ครับ ขอบคุณครับ
โอเคเรามาลองถามเพื่อนที่เล่นกีฬากันบ้างนะครับ ว่าเขาจะมีวิธีการ ปฏิเสธอย่างไรครับ มา
อะไรกัน
เพื่อนๆจะมีวิธีการปฏิเสธอย่างไรครับ ถ้ามีคนมาชวนสูบบุหรี่ครับ
บอครับ ผม บ่อยากสูบครับ ผมไม่ต้องการสูบ ครับผมจะ
ขอบคุณมากครับผมโอเคครับ
เราจะไปสัมภาษณ์น้องๆที่นั่งอยู่บันไดกันนะคะ ว่าเขาจะมีความคิดเห็นยังไงไปกันเลย ขออนุญาตนะคะ พี่ขอสอบถามได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ พี่มีคำถามว่าน้องจะปฏิเสธยังไง ถ้ามีคนมาชักชวน เราไปดูดบุหรี่ไฟฟ้าคะ
ก็ อาจจะบอกเขาไปตรงๆค่ะว่าเราไม่ต้องการที่จะสูบค่ะ เพราะว่ามันไม่ดีต่อร่างกายค่ะ
ว้าว เป็นความคิดที่ดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมไป come on come on ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ ถ้ามีเพื่อนๆ หรือว่าใครมาชวนสูบบุหรี่ คุณจะมีวิธีการปฏิเสธอย่างไรครับ
ขอโทษครับผม ที่บ้านไม่ให้เล่นกับคนดูดบุหรี่ครับผม
โอ้โหเป็นคำตอบที่ดีมากเลยนะครับ แล้วอีกคนล่ะครับ ถ้ามีคนมาชวนสูบบุหรี่คุณจะปฏิเสธอย่างไรครับ
หนูไม่มีเงินซื้อบุหรี่ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเขาให้ฟรีล่ะครับ
ไม่เอาค่ะ มันเหม็น ไม่ดีต่อสุขภาพ
อ๋อใช่ครับ
<laughs>